สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ คลิปนี้นะฮะทุกคนผมกับน้องนะครับ จะมากินตำแซลมอนนะครับผมวันนี้ตำเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่เลยฮะ แดงเดือดเลยครับผมวันนี้ตำแบบแซ่บๆนะฮะ วันนี้ไปโรงเรียนทำไมไม่ไปโรงเรียนวันนี้
ครูไปไหนไม่รู้ครับ ครูเลยบอกให้หยุด
<laughs> ครูไปไหนไม่รู้อ้าวครูหายเหรอ
ครับ
วันนี้ครูหาย <laughs> ไม่ได้ไปโรงเรียนโอ้ย ปล่อยนักเรียนทิ้งแล้วครูไม่สอนแล้ววันนี้ก็เลยหยุดอยู่บ้านนะครับวันนี้ก็มาตำแซลมอนกินกันนี่ฮะทุกคน ใครหิวบ้าง
มันหิว
โนนี่ <laughs> หิวก็จัดเลยครับผมวันนี้ตำไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะครับผมตำรีบนะฮะ เพราะว่าฝนจะตกนะครับผมที่ไหนฝนตกบ้างครับทุกคนช่วงนี้พายุเข้านะครับตอนนี้เห็นว่าเข้าภาคอีสานหนักเลยนะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือที่บ้านผมนี่ก็ต้องเตรียมรับมือนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหร้อนมากครับทุกคน
เหงื่อแตก
อบอ้าวมาก เป็นไงครับผมรสชาติ
อร่อยเหมือนเดิม
ตักยากเนี่ย
น้ำดำโคตรเย็นเลยเอ้ยเฮ้ยมูพิษ
<laughs> เดี๋ยวก็
น้ำยำโคตรเด็ดเลย
น้ำตำไม่ใช่น้ำยำ
น้ำยำนั่นแหละ เด็ดมาก
จะได้เปรี้ยวไหม บีบมะนาวอีกนะ
เปรี้ยวลำบ่
มะนาวก็มี
นี่แหละกำลังดี
มาครับทุกคนครับกินแซลมอนด้วยกันครับผมวันนี้ตำแซลมอน
เหงื่อแตก <laughs>
ผักชะอมขมขม เหม็นเหม็น
เหม็นๆด้วย
มันจะเข้ากันได้ดี กินของอันนี้สดๆตำกุ้งสด ตำแซลมอนอย่างเงี้ยกินกับผักชะอมครับมันจะดับคาวอ่ะ
ทำให้ข้าวเหนียวในไหเข้าท่าไว้ <laughs>
มันมีข้าวเหนียวมากะ ไม่ได้ซื้อ ข้าวเหนียวมันต้องกินก็ตำไหม ตำ ปูปลาร้า
แต่อันนี้ก็ไทยก็ได้
ก็ได้ มันก็อร่อยเหมือนกัน
ใช่
แซ่บคักขนาด กินข้าวมายังเนี่ย เขายังไม่ได้กิน
ยังไม่กิน
แซลมอนวันนี้เป็นแซลมอน เขาแพ็คมาขายนะครับทุกคนเนื้ออาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทุกคนเอามาตำ ถ้าเกรดสวยๆที่ผมไปซื้อครั้งก่อนเอามาซาซิมินะครับ
อืม
อยากกินไหมอยากกินไหมอยากกินไหมซาซิมิ
สุดยอดแหละ เนี่ย
อันนั้นแบบ เนื้อปลาแซลมอนแบบ
<laughs> สวย สีส้มแหละ
อร่อยอ่ะ เผ็ดไหมไม่ค่อยเผ็ด
อารมณ์ดีครับ
เดี๋ยวนี้กินเผ็ดเก่งแล้วครับ ตอนใหม่ๆไม่เผ็ด แซ่บ ไม่ลองกินผักชะอม ไม่ชอบกินผักเหรอ
ชอบแต่ว่าอันนี้บ่ได้
ชอบแต่ละผัก <laughs> ผักชะอมมันก็อร่อย มันดับคาวได้ เวลาเรามันคาวอะไรเงี้ย
โอ้โหไออันหั่นจะได้เนี่ย มาเท่ากันเลยโอ้โห
ใหญ่บ้างเล็กบ้าง
กินแตกต่างกัน
อยากได้เต็มปากก็คำใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ มันยังมีกระดูกแทรกมาเนี่ยก้าง
ใช่
ไม่รู้เนื้อส่วนไหนของปลาน่าจะส่วนท้อง
มันเยอะนะแบบ มันแสกเต็มเลย
ฟ้ามืดมาแล้วครับ
นกร้อง
อีกคนนึงบอกฟ้ามืดอีกคนบอกนกร้อง <laughs>
อ้าวได้ยินเสียงอ่ะ
นกร้องบอกว่าฝนจะตกฝนจะตก
ใช่
<laughs> ถั่วก็อร่อยกินกับ มันหวานเนาะ
ออกมันๆแต่กินเยอะไม่ได้เลี่ยน
ขนาดกินเยอะไม่ได้นะ
เกือบหมด
จะหมดแล้วเนี่ย
หายไปครึ่งนึงแล้ว
แสดงว่าหิว
ใช่หิวหิวแค่
หาผักจะอมยอดใหญ่ๆก่อนนะ <laughs> มีแต่ยอดเล็กๆเลย มาครับทุกคนครับโอ้โห น้ำส้มตำหมดเลยครับ แสดงว่าอร่อย นี่น้ำบีบมะนาวเพิ่มครับผมอยากได้เปรี้ยวๆ ปลาแบบสะดุ้งสะดุ้งอ่ะ ถ้าปลาได้น้ำมะนาวมันจะสะดุ้งสุกๆนิดนึงนะครับ นี่
ยังบ่ตายเองอะ เด็กดิ้นเลย
มัน อันนั้นไม่ไหวมั้งต้องไปจับ แม่น้ำอเมซอน
โอ้ใช่เหรอมันอยู่อย่างนั้นเหรอ
<laughs> แม่น้ำอะไรไม่รู้ทะเลนู่น
มันอยู่ในน้ำเย็นไม่ใช่เหรอแซลมอน ใช่ก็ไอ้ ไขมันมันเยอะ มันอยู่ในน้ำเย็น
ที่หนาวๆเนี่ย
ใช่
ประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ย อร่อย
อะไรยังติดคาง
เอาถั่วมาไม่กินอ่ะ
เชิญเลยครับ โอ้โหน้ำยำหายหมดเลย น้ำตำหายหมดเลย
แต่มันอร่อยนะมันก็มดกะ นี่
<laughs> อร่อยอยู่แล้ว บอกเลยว่าได้ละคนทำอ่ะ
แค่ดูจากน้ำตำก็รู้แล้วว่าอร่อย
นี่ คำคมบาดใจ <laughs>
อืม
ไอ้บอกจะลดน้ำหนักไม่ใช่เหรอ
ตอนเย็นค่อยลด
<laughs>
เพราะว่าตอนเช้าตอนเที่ยงมันก็ต้องกินข้าวไง
แล้วตอนเย็นมากินอ่ะ
ตอนเย็นไม่กิน
ลดน้ำหนักไว้
แต่55เป็น60แล้วครับทุกคน จะต้องลดให้เหลือ55เหมือนเดิมให้ได้
เรายัง 53อยู่เลย
เพราะ ว่าหน้ามันบวม ดูดิหน้ามันบวมเยอะละแต่ต้องลดครับ
เริ่มลืมมาลงละ <laughs> หาชิ้นเล็กๆแล้ว แต่อร่อย อร่อยมาก
หวาน ถั่วมันกรอบ
ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้
หมดเลยน้ำตำ
หายหมดเลย
ไข่สดเนี่ย
อ่ะให้แหละ
<laughs> น้ำตำครกหนึ่งเนี่ยเทลงไปอ่ะ
หายเกลี้ยง
ฮะ
อิ่ม เฮ้ยอิ่มอ่ะหิวกันนะ
ก็ข้าวเที่ยงไม่กินเลยอ่ะ อิ่มเหรอ
อิ่มแล้วครับ
โอ้โหเหลืออีกตั้งเยอะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตำใหม่ต่อตอนเย็น เรามากินกันใหม่โอเคครับคลิปนี้นะครับผมกับน้องก็มากินแซลมอนนะครับผมมาชวนทุกคนกินตำแซลมอนด้วยกันอร่อยครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บ หาคน
<laughs> อืม